Vis mor det. Må vi se.
ว้าวดินเครือคอตอนนี้แอนกับเอวาก็กำลังจะเล่นเครื่องเล่นที่ชื่อว่าเรือโจรสลัดค่ะ เราก็กำลังลงเรือแล้วนะคะ
Den kan den selv.
โอ้ลงเรือแล้วค่ะ ลงเรือแล้ว <laughs> ล่องเรือไปเรื่อยๆ พ่อกับน้องเขาก็ยืนรออยู่บนบกนะคะ มีฉลาม Lego ด้วยนะคะ เรือก็จะล่องไปเรื่อยๆนะคะ ตามหนองน้ำนี้นะคะ โอ้ดูฉลามตัวต่อ Lego นะคะ อ้าว
Åh.
โอ้ เรากำลังล่องไปแล้วนะคะ
Mor, har du set hans arm?
เหรอ
Det der soldats arm.
Yeah.
De faldet af.
อ๋อโอเค
<laughs> Altså, den ene arm er faldet af.
เนี่ยเราก็จะล่องไปเรื่อยๆนะคะ อู้มีจระเข้ด้วย เดี๋ยวแอนเอาให้ดูนะ
Åh, åh.
นี่มีจระเข้ด้วย อู้ดู
Wow.
อู้มาหาเราแล้ว ว้า
Wow.
มีน้ำตกด้วยนะจ๊ะ ช่างสรรหาทำจริงๆ ไปก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็กำลังเข้าถ้ำแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในถ้ำแล้วนะคะ โอ้
Wow. Ah!
โอ้
Wow.
ฮัลโหล อุ้ยเรือโจรสลัดลำใหญ่เลยค่ะ
Wow.
นี่เป็นลูกเรือของโจรสลัดนะคะ นู่น หัวหน้าโจรสลัดยืนอยู่นู่น กำลังนั่งกินข้าวกันใหญ่เลยค่ะ คนนี้นี่ลูกเรือแก่ๆนะคะ เรือจะชนปะเนี่ยอ้าเกือบชน บายบาย โอ้กำลังขนสมบัติกันใหญ่เลยค่ะ ดูขุมสมบัติสิคะ
ว้าว
ขุมสมบัติค่ะ ขุมสมบัติเยอะแยะเลยค่ะ
ว้าว
ว้าว แม่บ้านของเขาค่ะ ห้องเครื่องห้องครัวของเขานะคะ
ว้าว
ตรงนี้น่าจะเป็นห้องโถงเอาไว้จัดเลี้ยงเวลาเขาไปปล้นกลับมานะคะ ก็จะมีนางรำมีนักดนตรีมาเล่นให้เขาได้สนุกสุขสำราญกันนะคะ เราก็ออกมาจากถ้ำแล้วนะคะ โอ้ มีน้ำตกด้วยค่ะ ออกมาจากถ้ำแล้ว ลูกสาววันนี้สนุกตื่นเต้นใหญ่เลยค่ะ อ๋อพี่เอวากำลังขับแล้วค่ะพี่เอวานั่งอยู่รถสีแดงนะคะเห็นไหมคะ ไปแล้วค่ะพี่เอวาไปแล้วค่ะ
Helt fast til sædet, og hvis vi begynder at stige ud af bilen, så sidder vores bukser fast, og så skal vi gå i underbukser resten af dagen i Legoland. Det er altså ikke.
สิ เอวาเข้ามานู Hi เอวา
Og det er altså til egen for, at hvis I nu har haft lige lidt for travlt med at komme til Legoland i dag, så kan det jo være, at I har glemt at lige få børstet jeres hænder.
พี่เอ วามาแล้ ว Hej เอวา
Så synes jeg altså, at I kan tage et smut ind forbi bilvasken, fordi hvis I giver det største smil, jeg har set hele dagen i dag, så kan I få børstet rigtig godt ind imellem bisserne, og vi kan få vasket.
นุ่นเอวามาแล้วนุ่นเอวามาแล้วเอวามาแล้วดูดิ ดูเอวาเร็วดูเอวาเร็ว
Det kan jo også godt være, at I lige pludselig føler, at hold nu op, så har min bil, den kører godt nok lige lidt for langsomt.
เอวามา แล้วพี่เอวามาแล้ว
Den kører slet ikke lige så hurtigt som mor og fars kæmpe bil her, som vi har taget til Legoland.
น้องเห็นไหม น้องเห็นพี่เอวา ไหม นุ่น
Så synes jeg altså, det er nok, fordi vi skal tage et smut ind forbi vores tankstation.
ไอวา
Vores tankstation, det er jo både benzin, diesel og el.
ไฮ
Det er jo hele Så vi skal nok få dem lavet op på den bedst mulige måde.
Er det Eva?
Og
Mor, Valdemar! Mor, hvad var sagde du, Valdemar var nummer toogtyve?
Fordi det var jo næsten kørt over på rødt der. Det, det giver jo klip i kørekortet, det duer slet ikke. Så pas på med, at I ikke kører over på rødt.
Nu. Det er ved at være slut.
พี่เอวาใกล้จะผ่านใบขับขี่แล้วค่ะ ใกล้จะสอบผ่านใบขับขี่แล้ว โอ้ดูดินเครือ
Skal du vise mor det?
คอ
Må vi se.
ว้าวดินเครือคอ